คือไม่ยืนคู่อ่ะหมายถึงห้ามยืนเออเอาว่าตอนนี้สู้แพนด้าก่อน สองหนึ่งก็มาดิครับเดกดแรกเลือดไปถึงจังหวะโชว์ด้วยหวดปึ๊บปั๊บสไลด์หวดนี่ครับ ดูดเลือดโคตรแรงน้องซิน เป็นการดูเหมือนเขาจะบวกกันอยู่นะไม่ใช่เวลาที่เราจะบวกมาฟาร์มแล้วไปกันเลยเพื่อน ลุย โอเคเขามัวแต่ fight กันแบบนี้ก็เข้าด้านหลังสิครับรออะไรแน่เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกสี่นะครับผมแพนด้าเข้าหลังแล้วไงกดแลกเลือดก็ทันพอแล้วป่ะแตกสามสวยพี่สวยเลยอีกหนึ่งตัวครับเลนหน้าตีใครแม่งไปเลยครับจังหวะเนี้ยแล้วก็ดึงมีดกลับจังหวะสุดท้าย quad kill ตึงๆครับโอ้โหสุดยอด สวัสดีครับน้องๆในวันนี้พี่จะมาแนะนำเพจบริการเติมเกม RoV และอื่นๆอีกมากมายพร้อมหลากหลายราคาให้เลือกเติมได้ทั้ง True Money Wallet และบัญชีธนาคารใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเพจเจน้ำการค้า Top Up Center จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเปิดบริการมามากกว่า ห้า ปี ปลอดภัยคุ้มแน่นอนนะครับหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปตามกันได้ที่ description ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ในคลิปวันนี้นะผมใกล้จะขึ้น Conqueror แล้วครับ ใครที่มาดูก็ขอให้ ฝากกันไปด้วยนะว่าผมอัดไว้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนแล้วนะผมก็คือผมขึ้นในวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน Game Game เนี้ยผมจะสามารถไต่ขึ้น rank Conqueror ได้ไหม ด้วยตัว main สุดลูกรักประจำช่องของผมตลอดกาลตลอดกาล Sinestrea นั่นเองนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปรับชมในตัว Game กันเลยนะครับ โอเคครับได้เวลาเริ่มฟาร์มของเรากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นิดนึงแล้วกัน Game นี้ผมจะฟาร์มสองกอง ซึ่งเราต้องเริ่มฟาร์มจาก blue เท่านั้นถึงจะฟาร์มสองกองได้ง่ายนะครับผมก็คือเราต้องปรับเป็นโหมดมีดตีไกลครับอัพ skill ที่สองมาแล้วก็ตีกับ blue เนี่ยจนถึงแปด stack พอถึงแปด stack ปุ๊บให้คุณรีบปาใส่แมงมุมเลยครับมันทำให้ damage จากมีดไปสร้างระเบิดใส่แมงมุมแล้วคุณก็จะฟาร์มได้เร็วขึ้นพอสมควรนะผมมันจะเป็นเหมือนการที่คุณตี blue แล้วก็ตีแมงมุมพร้อมกันเลยนะทีนี้คุณก็ปาจากแมงมุมมาหากบสีเหลืองนะครับ หลังจากที่คุณทำแบบนี้ timing ในการฟาร์มเฉลี่ยคุณจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง วินาทีนะครับผมเป็น timing ที่ไวที่สุดใน Game ครับ ก็ให้พูดตามตรงก็คือไวระดับเดียวกับเอรันดอร์หรือถ้าคุณติด cri ก็อาจจะไวได้มากกว่าเอรันดอร์นะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปนะ เอาเป็นว่าใดๆก็แล้วแต่น้องซินเป็นตัวละครที่ฟาร์มได้เร็วครับ ก็ประมาณ top หนึ่งถึงอันดับสองใน Game เนี้ยไม่แบบไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็มาฟาร์มกันต่อเลยนะ แล้วก็เวลาลัมเบอร์แม่งมาทุบ buff นะผมสอนเทคนิคให้นิดนึงนะคือไอตัวของลัมเบอร์เวลามันทุบอะไอตัวเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้าเออช่างแม่งตอนนี้ตีก่อนตายเปล่าตายเปล่าสวยเพื่อนคือไอตัว buff ของลัมเบอร์เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะเวลามันทุบนะครับเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้าจะกระเด็นถอยหลัง และไปชนเป้าหมายที่อยู่ด้านหลังให้ลอยขึ้น แต่เป้าหมายที่อยู่ด้านหลังอ่ะจะไม่กระเด็นขึ้นครับหมายความว่าถ้าเรายืนหน้า buff เราจะแค่ไปชน buff buff จะไม่ลอยออกนอกวง เราแค่จะลอยขึ้นแล้วพา buff ลอยขึ้นฟ้าเฉยๆก็คือลอยขึ้นสวรรค์นะผมแต่ว่าไม่กระเด็นออกนอกวงนะครับ ก็จะทำให้เราไม่สูญเสีย timing ในการฟาร์มไป อันนี้คือเทคนิคในการชนเจอลัมเบอร์เวลามาป่วนเรานะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ดักนิดนึงแล้วกันรอทอนแม่งวิ่งออกป้อมนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปปิดหลังมาแล้วผมตีไคตีไคไปเรื่อยถ้าเราไม่ได้ก็ออกมาก่อนรอเพื่อนคาเฟนี่มีเลเซอร์แล้วยังไงก็ไหวนะผมตามนั้นครับ โอเคแล้วก็มาเคลียร์ creep หลังป้อมเลย เพื่อที่เราจะได้ไปทำ timing มังกรได้ไวที่สุดนะครับผมไม่มีเวลาที่จะต้องรอ creep ออกป้อมมานะ แล้วก็เมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นใช่ไหมว่า Game แม่งกระตุกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่เป็นปัญหาจากเครื่องผม ผมส่องดูในกลุ่ม RoV แล้วคือแต่อัปเดต patch ใหม่มาเหมือน Game จะมีปัญหาคือจะหน่วงประมาณ สอง วินะครับผม อันนี้เป็นปกติตั้งแต่ Game อัป patch มานะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้น Game ละหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ขอให้ระวังกันตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะ พยายามอย่า fight ถี่เกินไปนะ เพราะมันจะทำให้คุณพลาดพลั้งได้จนกว่าเขาจะแก้ bug นี้นะครับ โอเค มีเวลาว่างก็มา invade blue แม่งแล้วมาเลยเพื่อน มาเลย ไม่มีคนมาปิดชิวนะครับงานนี้ ชิวๆ เอา blue ให้เพื่อนนะ ผมไม่ได้กะจะเอานี้แต่แรกแล้ว เห็นไหมจังหวะสุดท้ายผมไม่ได้ตีเพราะอะไร เพราะว่า mage เราไม่ใช้ blue ครับแต่ตัวผมแม่งไม่ได้ใช้ ก็ไม่ต้องเอาไง แค่นั้นแหละ ถอยนะผม เดี๋ยวทอนแม่ง stun เรา แล้วโดนลัมเบอร์ทุบอีก อาจจะมีคนมาปิดได้
Okay.
กลับมาฟาร์มต่อครับ เป็นป่ามันก็ต้องทำ timing แหละ แต่สังเกตไหมผมไม่ค่อยจะกลับไป blue เท่าไหร่เลย เพราะอะไร คือ Sinestrea แม่งเป็นตัวเน้น fight เน้นวิ่งหาตีนนะครับผม แต่ประเด็นคือ blue แม่งอยู่ไกลแล้วไม่ค่อยเกิด fight lane บนไปก็รู้สึกจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ให้เราไปฟาร์ม blue เฉพาะตอนที่เราว่างจริงเท่านั้นนะครับ Sinestrea คือคุณเน้นเดิน Game เน้นช่วย gank lane กับเพื่อนดีกว่า แล้วก็เน้นเก็บ object ช่วยเคลียร์เลน พยายามเดิน Game ให้ดุดันที่สุดเลยครับ ไอ้เรื่องของการฟาร์มให้เก็บไว้เป็นประเด็นหลังเลย มาเปล่าเพื่อน อุ้ยลิเลน่าอยู่นี่แต่ตีไม่ทันว่ะแม่งเอาลัมเบอร์แทนก็ได้วะ เออ จริงๆถ้าเมื่อกี้ผมเล็งลิเลน่าตีทันนะเว้ย แต่ว่าตกใจอะเมื่อกี้มันสะดุ้งไงจังหวะแบบกระทันหันอะผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน ตรงนี้ให้เราตัด wave มาเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เราต้องตีป้อมครับผม ถ้าเกิดว่าเรารอให้ wave มาถึงเนี่ย โอกาสที่ทีมตรงข้ามแม่งจะเขาเรียกว่าอะไรอะมากัน wave ของมันแล้วก็มากันป้อมก็มีอยู่นะครับ ผมพยายามบอกให้เพื่อนรวมกลุ่มนะ เพื่อที่เราจะได้ทำการตีป้อมตรงนี้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมแต่ประเด็นคือเพื่อนเราไม่รวมไงแบบนี้ก็ตีไม่ได้สิครับ เห็นไหมเนี่ย ตัด creep เพื่อ ก็เพื่อนนายดูนะ คือขนาดผมไม่ตัด creep อะแม่งยังมากันป้อมทันเลยคิดสภาพว่าถ้าเกิดผมไม่ตัดอะป้อมมันจะเลื่อนเหลือแค่นั้นไหม <laughs> ผมถามง่ายๆ จะตีป้อมไงเนี่ยก็พิมพ์บอกแม่งเลยสิครับ ก็เรียงลำดับความสำคัญด้วยเพื่อน หลายคนเนี่ยเวลาโดนตัด wave หลังป้อมจะชอบบ่นครับ ทั้งที่บางทีมันเป็นจังหวะตีป้อม คุณไม่ต้องไปมัวแต่ห่วง wave คุณก็แค่มาช่วยตีป้อมตอน creep เราเข้าป้อมเข้าไป การเล่น Game นี้มันเล่นเพื่อชนะป่ะครับ มันไม่ได้เล่นเพื่อแบบให้คุณเกิดอยู่คนเดียว ไม่ใช่แบบ เออคุณคุณเป็นพระเจ้านะเป็น carry แล้วทุกคนต้องมาช่วยกันต้องมาทิ้ง wave ให้นะครับผม มันไม่ใช่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ถ้าคุณอยู่ตีป้อมกับผมแม่งก็ได้ครับผม นั่นแหละครับ ดังนั้นจริงๆมันก็ควรจะเรียงลำดับความสำคัญหน่อยก็ดี carry ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ตำแหน่งที่มักจะชอบงอแงเรื่องแบบนี้จะเป็น mage อันนี้ผมพูดตามตรงจากใจที่ผมก็เป็น main mage ครับ ผมไม่ค่อยงอแงเรื่อง creep หรอก แต่ว่าผมเจอคนอื่นเล่น mage แล้วแม่งจะชอบงอแงนะผมว่าเอ้ยไม่รอ creep เลยนะทั้งที่บางทีแม่งจะหวาดตีป้อมไปเพื่อน รอให้นายมานายอยู่เลนอื่นกว่าจะมาได้ ทีมตรงข้ามแม่งกันป้อมไปก่อนแล้วครับ นั่นแหละ มันก็ควรดูลำดับความสำคัญจริงๆนะเรื่องแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบสักแต่จะแบบเออเอา wave มา <laughs> ใครห้ามแตะ wave ค่ะ อันนี้ก็เกินไป โอเคบ่นเยอะไปหน่อยนะครับ โยนเลยตอนนี้
One minute later.
เกมนี้ถือว่าเรา draft มาดีครับ draft มาดีมากเลยนะ เป็นตัว late game ที่สามารถประคองต้นไปพร้อมกันได้ มาดิเพื่อน เอ้า ว่าไง แพนด้าโดดเข้ามากลางดงตีนแบบนี้ไม่กลัวเลยเหรอ <laughs> ไปแน่ ไปถอยดีกว่าเพื่อน ถอยดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยวิ่งหนีครับ สับเกียร์หมาสับตีนแตกนะครับจังหวะนี้ แพนด้าวิ่งตามผมได้ โอ้โห โอ้ย ดวงนี่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ยดวงมา ถอยถอยเพื่อน ถอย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  โอ้ย <laughs> จังหวะนี้สับเกียร์หมาแล้วครับ หนีไม่สนใครนะครับตอนเนี้ย อยู่ต่อก็ตายสิครับ รออะไรล่ะ <laughs> วิ่งสิวิ่ง กลับมาฟาร์มกันต่อมา นี่ก็เจ็ดนาทีแล้วนะผมเข้าช่วงกลางเกมแล้วนะ รู้สึกกลางเกมทีมแม่งก็เริ่มจะพลิกกลับมาได้นะ เพราะดูทรง ทีมตรงข้ามมันก็ก็จะว่าไงดี จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่อง damage มันจัดจ้านกว่าทีมเราอีกครับ ถ้าเกิดปัญหาจังหวะ fight ที่ดีมันสามารถชนะ fight เราได้เลยไอ้ต้นเกมที่เราชนะมันได้เพราะว่าแทงกับ carry เขายืนไม่ค่อยประจำตำแหน่งกันเท่าไหร่นะผมคือแบบสมมติ carry เขาโดนไดป้อมอยู่ สามสี่ ตัวใช่ไหมแทงเขามันจะอยู่ตรงนู้นไม่ก็ตรงนี้นะครับผมคืออยู่ห่างมากนะครับ ก็คือไม่มีใครไปช่วยกันได้นะ carry เขาไม่เกิดทีมก็เล่นยากเหมือนกันนะครับผม ผมมักบอกเสมอแหละว่าแทงอะไม่ควรยืนคู่กับ carry ไม่ควรยืนคู่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ไป gank carry นะครับ คือไม่ยืนคู่อะหมายถึงห้ามยืนเออเอาว่าตอนนี้สู้แพนด้าก่อน สองหนึ่งก็มาดิครับเดกดแรกเลือดไปถึงจังหวะโชว์ด้วยหวดปึ๊บปั๊บสไลด์หวดนี่ครับ ดูดเลือดโคตรแรงน้องซิน นี่แหละคือพลัง Sinestrea นี่คือแม่งดูดเลือดแดงมาก คือถ้าแบบไม่ได้เป็นตัวที่มี sustain เหมือนกันสู้ยากครับ ต่อให้มี sustain เหมือนกันบางทีก็สู้ไม่ได้ อันนี้ผมพูดตรงๆนะให้ Sinestrea ตีตรงๆแม่งชนะยันปลาไหลยันลิปโป้อะ <laughs> ตามนั้นเลยครับ คือแม่งชนะปลาไหลกับลิปโป้ผมผมจัดมาเยอะไอ้พวกปลาไหลพวกลิปโป้เนี่ย มันจะแพ้คงเป็นฟอร์เรนเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ไปสู้ตรงๆนะ ฟอร์เรนแม่งชนะทุกตัวในเกมอยู่แล้ว ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ตามเลยครับ ต่อให้เป็นยานก็เถอะ อันนี้ผมพูดตามตรงยานฮะ ตอนเข้าเกมมาใหม่ๆ มันชนะฟอร์เรนแต่ว่าตั้งแต่ที่ปรับเอาอมตะออกไปแม่งไม่ชนะแล้วครับ ผมลองลำดูมาสักพักแล้วรู้สึกว่าฟอร์เรนมันสามารถรำสู้ยานในตอนนี้ โอ้ย ไอ้ด้วงเอ้ย แตก <laughs> เรียบร้อย โอเคฮะก็โดนส่งกลับมาเกิดบ่อแล้วนะครับผมหลังจากที่ซ่ามานานนะครับ kill ไม่ได้สี่ตัวตายไปสาม <laughs> เกมที่ผมไม่โคตรโยนนะจริงๆเออเกิดบ่อก็ฟาร์มก่อนอย่างแรกครับ เราก็พยายามเร่งการเงินของตัวเองนะ หลังจากที่เราพลาดแบบซ้ำไปหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันก็สมควรที่จะแบบเออตระหนักตัวเองได้แล้วนะครับผมพยายามเร่งการเงินไปไล่เคลียร์ wave เพื่อให้ wave เราดันถึงป้อมง่ายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็
Okay.
ตีไวโคตรนะครับผมต้องตีไวโคตรอันนี้คือสาเหตุที่ผมชอบออกรองเท้าตีไวนี่แหละ คือถ้าเกิดว่าคุณออกทารอนกับคุณออกไอส่วนของธนูฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้แอนิเมชันไวขนาดนี้นะเฮ้ยหลักๆที่มาจากรองเท้าตีไวเลยครับ ถ้าคุณลองเล่นดูเองคุณจะเข้าใจที่ผมพูด ผมเล่นมาเยอะนะผมรู้สึกรองเท้าตีไวเป็นไอเทมที่เหมาะกับซินมาก แต่ว่าบางทีมันออกไม่ได้ไง เพราะว่ามันเจอซีซีเยอะ มันก็ต้องออกในส่วนของการซีซีมาบ้างนะผม ลองตีนกันซีซีนี่สำคัญนะ ใน Game เราแบบเจอ เออ มา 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 กี่ตัวครับตรงนี้ แท้งหนึ่งใช่ไหมใครแท้งมันครับ พยายามตีไคตีไคไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย คือตัวเราแม่งระบายแทงง่ายครับ ตีไคไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตาย ไม่ตายก็ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกหนึ่ง มาด้วง กดแลกเลือดชึกถึงจังหวะ ตีครับตี ถ้ามันอยู่ในพุ่มก็เดินเข้าพุ่มแล้วค่อยตีนะผม <laughs> ถ้าเราตีตอนอยู่นอกพุ่มยังไงมันก็ตีไม่โดนแล้ว ให้เราปรับเป็นโหมดตีใกล้แล้วเดินเข้าพุ่มไปตีนะ ประมาณนี้ครับ คือถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยๆคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตีไกลก็ได้ บางทีตีไกลออกธนูฟาร์ม damage มันอาจไม่พอค่าครับ ถ้าสังเกตดีๆบางทีไม่พอนะ คือถ้าตีใกล้อะ damage ต่อฮิตมันแรง ถ้าตีไกลมันจะเน้น ดี พี เอส สูงนะครับ ดังนั้นถ้าเลือดมันเหลือน้อยๆพยายามตีใกล้ เป็นจังหวะที่มีโอกาสฆ่าได้ง่ายกว่า เว้นแต่ว่ามันจะหนีไปไกลประมาณเนี้ย มาเด็ดด้วงไม่ใช่ด้วงเดี๋ยวนี่บันเดอร์ลับเบอร์เออ ลิ้นพันกันไปหมดแล้วผม ว่าไงแพนด้า ไม่มาใช่เปล่า ไม่มานะผมเอา red นายแล้วนะ โอเคได้ red ถึงแม้เราจะไม่ได้ก็เถอะ
A few moments later.
โอเค wave ล่างชนกันนานแล้ว ผมเห็นแล้วขัดหูขัดตาว่ะเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้แล้วกัน มา ขัดหูขัดตามากเลยครับ wave ล่าง ปึ๊บ โอเคดี แป๊บก็เสร็จแล้วครับ wave ล่าง เล่นกลางดูเหมือนเขาจะบวกกันอยู่นะ ไม่ใช่เวลาที่เราจะบวกมาฟาร์มแล้ว ไปกันเลยเพื่อน ลุย โอเคเขามัวแต่ fight กันแบบนี้ก็เข้าด้านหลังสิครับรออะไรแน่เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกสี่นะครับผมแพนด้าเข้าหลังแล้วไงกดแลกเลือดก็ทันพอแล้วป่ะแตกสามสวยพี่สวยเลยอีกหนึ่งตัวครับเลนหน้าตีใครแม่งไปเลยครับจังหวะเนี้ยแล้วก็ดึงมีดกลับจังหวะสุดท้าย quad kill ตึงๆครับโอ้โหสุดยอด ฆ่าไปทั้งสี่ตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเกรียนใส่ carry ทีมเรานิดนึงนะเพราะว่า เอ่ออันนี้หลายๆคนทุกคนจะคิดว่าผมเกรียนแหละแต่พูดตามตรงก็คือมันก็เกรียนแบบมีเหตุผลอะคือมันก็เป็นคนมาเปิดใส่ผมก่อนเองเรื่อง wave หลังป้อมนะครับทั้งที่จังหวะนั้นอะถ้าเกิดมันไม่ได้มัวแต่สน wave ไม่ได้มัวแต่มาบ่นผมแล้วก็มาช่วยกันตีป้อมป้อมมันก็แหกไปนานจังหวะในการเดิน Game ของเราจะเร็วขึ้นอีกเยอะแล้ว Game เราอาจจะไม่ตามไปช่วงหนึ่งด้วยซ้ำไปครับผม มันจะสลับได้ไวขึ้นกว่านั้นมันจะทำอะไรได้ไวขึ้นกว่านั้นอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนไปมากเลยนะแค่จังหวะเดียวนะครับดังนั้นอันเนี้ยผมก็สมควรจะเกรียนใส่นะครับผมคือคนที่ไม่เคยมองความผิดพลาดของตัวเองไม่มีวันพัฒนาได้อยู่แล้วครับผมก็แค่อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะให้เขาได้สัมผัสได้รู้สึกบ้างว่าบางทีเขาไม่ได้เป็นคนแบก คนเราไม่ได้เล่นเก่งทุก Game หรอกครับบางทีคุณก็เจอใน Game ที่เจอคนที่เก่งกว่าคุณทั้ง Game คุณเล่นไม่ออกคุณทำอะไรไม่ได้เลยแบบที่ carry ทีมผม Game นี้เป็นหรือผมยังเคยเจอเองเลยที่ผมเจอคนที่เก่งกว่าผมแม่งทั้ง Game เลยผมทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ควรจะยอมรับไม่ใช่ว่าแบบเออก็จะมองแต่ความผิดพลาดของคนอื่นเนาะความผิดพลาดของตัวเองก็จะไม่มองนะผมแล้วก็จะบ่นแต่คนอื่นอย่างเดียวอันนี้ผมไม่สนับสนุนอย่างยิ่งนะครับสำหรับ Game นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้